เอาละ เจ้าลุกขึ้นเถอะ
ขอบคุณพี่ใหญ่ งอเอียน เจ้ากลับไปก่อนเถอะ ไปสิ พี่ใหญ่ ข้าเพียงแค่
อ๋อ ข้าก็ ข้าก็แค่ปลดปล่อยอารมณ์นิดหน่อย มันก็ ไม่เกี่ยวกับเจ้าเลย
ปลดปล่อยอารมณ์เหรอ
อืม
ท่านพี่มีปัญหา มันก็ต้องเกี่ยวกับข้าด้วยสิ
ฮ้ยจือเจี้ยน
为兄眼中你还生年少，感情只是怎明了。
感情之事虽不肖，何人师兄心上交，心上交。
啊，เออคือ
ฮะ อะไรเหรอ
เฮ้ย
提起此事，暗上怀深情，不敢说出来。父帅对他已十分钟爱，只能心里暗上怀，爱暗上怀。
<laughs> หืม อ๋อใช่แล้ว <laughs>
大哥不肯说原因，不如禀报老娘亲，求母出面来下聘，必然会有好佳音，好佳音。
ฮะ
จือเจี้ยน เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าชอบผู้ใดอยู่
อ๋อข้าไม่รู้ แต่ข้าเชื่อในตัวพี่ใหญ่ เขาว่าที่ท่านชอบ นางต้องเป็นหญิงสูงศักดิ์แน่ๆ <laughs> พี่ใหญ่ ข้าพูดถูกต้องใช่ไหม
ใช่
<laughs>
เฮ้ยนางก็ เป็นหญิงงาม ผู้สูงศักดิ์จริงๆ
หืม
<laughs> น้องสาม
<laughs>
ขอบคุณมาก ขอบคุณที่เตือนให้ข้าไปปรึกษาท่านแม่
อืมเฮ้ยเราพี่น้องกันนะ อืม อืม พี่ใหญ่
หืม
พี่ยังไม่ได้บอกข้าเลยว่าตอนนี้ท่านตกหลุมรักใครอยู่
อ่ะ คือว่า
หืม
เฮ้ย ยังเร็วเกินไปที่ข้าจะบอกเจ้านะ ยังไม่ต้องพูดถึงมันหรอก รออีกหน่อยข้าจะบอกเจ้าแน่ เมื่อถึงเวลานั้น
<laughs> ก็ได้
อืม <laughs> อะ
อืม ฮะ
เจ้าจะไปไหน
อ๋อข้าจะไปพบท่านตันหลิมสักหน่อยอ่ะ
ตันหลิมเหรอ
อืม
จะไปพบเขาทำไม
ท่านพี่มี อ๋อ พี่หญิงเจินขอให้ข้าช่วยไปพบกับท่านตันหลิม
แม่นางเจิน ต้องการพบตันหลิมเหรอ
ถูกต้อง อืม พี่หญิงเจินกับท่านตันหลิมดูจะรู้จักกันดีและก็ดูเหมือนนางจะเคารพเขามากอ่ะ เฮ้ย ดังนั้นนางจึงขอร้องให้ข้าช่วยหาทางทำให้พวกเขาพบกัน
หรอ แม่นางเจิน รู้จักตันหลิมด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้ว แต่ว่า เฮ้ยไม่รู้ท่านพ่อจะอนุญาตหรือไม่ดังนั้น ข้าจึงจะไปหาท่านพ่อตอนนี้
เฮ้ย ไม่ต้องหรอก เรื่องนี้ให้ข้าจัดการธุระให้เจ้าเอง
อ๋อ พี่ใหญ่ท่านมีวิธีเหรอ
แน่นอน ข้าเป็นใครอ่ะ ข้าเป็นพี่ใหญ่ของเจ้านะ ไม่งั้นข้าไม่กล้าพูดเช่นนี้หรอก
<laughs> พี่ใหญ่ถ้าอย่างนั้นฝากท่านไปธุระให้ด้วย
อืม
<laughs>
เออคุณชายคือใคร อ๋อขอคารวะคุณชายใหญ่
นี่ท่านตันหลิม ลุกขึ้นก่อนเถอะ
อ๋อขอบคุณคุณชายใหญ่
ท่านตันหลิม เราไม่เคยพบกันมาก่อน เหตุใดจึงรู้ ว่าข้าคือจื่อหวน
ในตระกูลโจนอกจากคุณชายใหญ่โจผีแล้วนั้นจะมีใครที่สง่างามแข็งแรงและดูองอาจเช่นนี้อีก
<laughs> ท่านตันหลิม กล่าวเกินไปแล้ว ที่ข้ามาครั้งนี้ ข้อแรก ก็เพื่อต้องการมาพบกับท่าน
อ๋ออ๋อเป็นเกียรติอย่างสูง
ส่วนข้อที่สอง ข้ามาที่นี่ ก็เพื่อแม่นางเจิน
โอ้ เจินอี้บิดาของแม่นางเจินกับข้าน้อยเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน มีอะไรให้ข้าน้อยรับใช้เหรอ
อ่ะ ข้าเพียงแค่อยากจะให้ท่านได้ไปพบกับแม่นางเจิน นางจะได้คลายเครียดลงได้บ้าง
หาเหตุใดคุณชายใหญ่ จึงได้มีความเอาใจใส่แก่นางยิ่งนัก
ข้าต้องใส่ใจนางอยู่แล้วเพราะว่า
เหมือนว่าโจผีกำลังหลงรักเจินเอ๋ออยู่แน่ๆหลานรักของข้า เจินเอ๋อความหวังที่จะกอบกู้เมืองขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วเหรอ อ๋อ
ท่านตันหลิม ขัดข้องอะไรหรือไม่
โอ้ ไม่หรอกขอรับเพียงแต่ว่าตอนนี้ข้าน้อยเป็นเพียงเฉลยศึกจึงเกรงว่าเรื่องนี้เออ
เฮ้ย ท่านตันหลิมพูดเรื่องอะไรกัน ตอนนี้เราเป็นพวกเดียวกันแล้วท่านสามารถพบแม่นางเจินได้อยู่แล้ว ข้าจะพาท่านไปเดี๋ยวนี้ไปเถอะ เชิญ
โอ้โอ้เออ เออ
ท่านพี่
อืม